ครับก็สวัสดีเช้านี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำที่รองน้ำฝนนะครับ หลังจากตกหลายวันก็เลย รองไว้เอาไว้รดผัก นะครับ นี่วันนี้พามาดู แตงกวาของเรานะครับ ดูเหมือนจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ใบเริ่มออกเหลืองแล้ว เนี่ย เอ มันก็ออกดอกอยู่นะครับ เนี่ยแต่ผลมันเน่านะครับ นี่ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะ ไปได้ดีนะครับ ต้นถั่วของเราก็โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มแบบนี้แล้ว ต้นมะละกอ นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับผม บางลูกพอมันสุก บางลูกพอมันแบบโตใหญ่ๆประมาณนี้ ส่วนมากมันจะร่วง นี่เห็นไหมครับ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับเนี่ยบาง เหมือนมันมีมีหนอนมีอะไรไปเจาะข้างในแล้วมันก็ เสีย หล่นเห็นไหมครับนี่ เยอะเลยนะครับ แต่ก็ได้เก็บกิน หลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมครับผมนี่กำลังเกิดได้ดีเลยนะครับกำลังงอก ต้นหอม ผักชีคะน้ามะนาว ต้นกล้วยนะครับถ้าใครดูคลิปเก่าๆนี่ โอ้โหคิดว่าต้นกล้วยนี่น่าจะไม่รอดนะครับ คือมันแบบเอามาต้นเล็กมาก เนี่ยเอามาก็ ต้นประมาณ เนี่ยประประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็ใบเหี่ยวใบแล้วผมก็เลยตัดตรงโคนแล้วก็ลองปลูกดู นะครับ พอดีปลูกช่วงหน้าฝนพอดีครับ ก็เลยเกิด ตอนนี้ก็ ขยายพันธุ์แตกหน่อโอ้โห อีกไม่นานนี่ก็จะ ได้กินแน่นอนนะครับ ต้นตะไคร้ ต้นกล้วยต้นนี้จะสูงใหญ่นะครับกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ นี่ โอเคครับบรรยากาศสวนผักข้างบ้านใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ